โอ้ประตูเอารถเอารถไถมาเอาลานบ่นี่ ตู้เอามาเอาลานมาตู้เหรอ ตู้เอารถไถมาเอาลานได้นี่ เออสบายดีเด้อป้าลุงเย่เย่ดีใจว่าที่ได้ไปหน้านะ เย่เห็นไหม
ไปก็เลย
ฮะพอตู้เอารถไถมาเอาลานบ่
ตู้มาไปขายทาน
อ้าวบ่
มามามา
ไม่ตู้บ่ได้มานำบ่
บ่ไปขายกันไหมผม
อืม
ไหนไหน ไหนเอาไปตู้ว่าตู้มาลัดเรานี่ ฮะ วันนี้คือให้อยากไปแท้
มานะแม่มานะแม่มาขี่รถได้แตกนะ
ฮะ แต่ว่าตู้เอารถแท็กมา
มานะแม่
รับอะไรนี่
ว่าจะกินข้าวแล้ว
กินแล้ว ต้มหอย
มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่เฮ้ยมีประตูเอารถไถมารับเลยนี่โอ้ยสองมือเลยนี่เฮ้
ลมได้ลมได้ประเทศนะ ฮะโอ้ยสุดงามแท้
ประตูได้หมากยังก้อนนี่ พ่อหมากยังพ่อ
ไปนายนั่นแล้วฮะ
นี่นายอ่ะ
มีว่าแต่ไปชี้เข่าไหม
ตู้มาแล้ว
มาเลย
ดิ
เฮ้ย
แต่ขึ้นผลหอดชวนขึ้นเทิง
เออขึ้นเทิงปุ๊บ ไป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  เฮ้ย แมวใช่แมวเลยใช่แมวเลย ใช่แมวเลย เออสิ พี่บ่ หืม
เพิ่นสิอวดของดินเพิ่นน่ะ
ของดินบ่เฮ้ยนี่ถึงว่าขนมได้นี่ บ่เฮ้ย
เปิดพัดลมก่อนห่อนแล้ว
แว่ก่อนบ่อยู่ตายอยู่เลย
เด้
คือชั่ว บาสนาน่ะบ่
บ่ได้ไป ตื่นหักตื่นยังไม่ได้อาบน้ำซ้ำ
หากตื่นที่มันยังอันนี้นะ บ่
เค้กเดี๋ยวบอกตู้ไหมลูก
เห็นไหม เก่งแยะ
แต่สิกินบ่ข้าวนะพ่อ
กินแล้วกินแล้วก็ไป
อ่ะ
กินแล้วก็ไป โอ้แล้ว
พ่อ มาหุงสุกนี่
ทานข้าวสด
ชอบเท่าไหร่
สามสิบห้าบาท
เออ
ให้ป้ามีเงิน แบบไปเช็คให้
กินบ่หมักปูโคโลนี่
เออน้ำนะ
เอาน้ำเอาน้ำไปให้ตู้เลยลูกอ่ะ น้ำเย็นให้ตู้นะ มาเลยไปให้ตู้นะ อ่ะ บ่ได้อยากลุกพอดีเนาะอยากให้ตู้กะ บ่ได้ลุกพอดี
อืมขอบใจขอบใจ หงมาให้หวานนะ
หุงอันยะอ้วนเอามาให้หุงอันเขาเจ้ามาแต่ไทยเลย
อืม
มาให้ตำแต่ว่ามันสุกเลย
แล้วปลานี่หลายมื้อก็แล้วหงมันเหลือง
ใช่ของเด่นอ้างตู้ว่าลูกนะ
เฮ็ดบ่อันนี้นะ
ใช่หมักทุเรียนนะ หาประตูกินแน่หมักชมนะ
อืม
ที่เจ้าไปซีเข่าวตีเมื่อวานนี่นะ
อืม อันที่เขาอ่านก็เลยแว่เลย
อืม
มาว่าจะแว่ว่าจะเลย
ฝนตกแห้งแห้งดิ
พอดีฝนตกแห้งเลยตายเลย
นี่ลูกมาเงาะนี่หายตู้ลูกมาเงาะนี่ตู้กินบ่จ้ะลูกสิกินบ่
นั่นมันเปียก
ลูกสิกินบ่มาเงาะนะ แกะให้หลานมึงเขาก็แกะให้มันคากะมัน ลูกสิกินบ่ บาสักมื้อชวนตู้ไปหาหน่อไม้อีกก่อนวะหน่อไม้เบิดแล้ววะ
ไป
อาท้องเอาให้อาท้องแกงตัวมาสิแกงฮะเอาไหมลูกเอาไหม
เอานะ
เอาไหมมาเงาะนะ
ยังไม่มาต้นมันนั่นนะกิน ตอนนี้ไปกิน
เอาแล้วแม่น้ำตู้นะบ่อยากพอมันบ่อยาก
นะ ต้มบักหอยนะตอนนี้ก็กินต้มหอยหอมนั่นแหละผม เอาบ่นะกินบ่ เออตัวจะกินบ่บ่กินตู้กินได้เด้อ กินบ่ ฮะ
บ่กินบ่อยาก ถอดนะแม่เกิบฮะ คือตั้งเฮือนนะถอดนะแม่ ถอดนะแม่ลูกเกิบนะ ยันให้อยากไปตู้เด้บาทนี่
บ่อย ไปบ่ หึ <laughs> ตู้มาเอาได้นี่ ไปบ่ หึ
บ่บอกบอกตู้เมื่อวานร้านให้ไอ้เสือ ร้านให้อยากไปหน้าได้เสือ
โอ้ ยร้านผู้ให้กับบ่พามานี่เนาะ
โอ้ยฝนตกพาไปแนวไร
อ่า ไปแล้ว ไปบ่ขี่รถแท็กน้ำตู้บ่
ขายขายว่ากูสอบเลยบอกวันนี้นะพ่อ
ฮะ
ทานกัน หมดเลย
อะไรยัง สามสี่สิบ
อืมแล้วเอาแต่เช้าสอบ
อืม
อืม
เฮ้ย
อืมอย่างห้องไอ้นา
เฮ้ยนะ
ห้องไอ้นา
นาเรียกนะ
นาเบียกดำหน้าแล้ว
ลำนาพูดนะ
หน้าดำหน้า
ตัวบ่ไปวะ ตัวบ่ไปก็คอยอยู่แล้ว
ให้อยู่แบบกูมีผู้พาไปอยู่
ว่าอยู่มาแล้วอืม
<laughs>
คอยว่าอยู่แล้ว บอกหืม สู้ว่ามาเวลาในเลิก
ไล่ออกลูกปุยนะ
มาได้ไหมไปใช้เหรอนะ ฮะ ไผ มันยังอันนั้นน่ะขี้งัว
งัวใช่สิมาขี่อยู่เฮือนเนาะ
บอกมันยังชาน่ะ ฮะ แม่นมันจักบอกมันยังอันน่ะฮะ มาคาบขึ้นมาบ่
หมาขาดยังหวัดขึ้นมา
มันยังอันนั้นน่ะ
โอ้ยกะหมักบกโร
อืม เฮ็ดยังไงนะ ฮะ
ไปที่มา
ใส่ใส่ใส่น่ะ สี่แม่มึงเนี่ยมีไผมีไผ ใส่แม่จ่อยนะ
แม่ไป แม่ตาพี่แม่ตาพี่
เอออะ
พี่พี่
ใส่ใส่บ่จูมมา
บ้าตาพี่ บ้าตา
ใส่
ตู้
ใส่ใส่พ่อฮะนะ
พี่เราดู
ใส่พ่อบุญฮะนะ พ่อบุญอยู่ไส
เอาเก่าเอาเก่า
ฮะ พ่อบุญอยู่ไส พี่
ป้าบุญบ้านบ้านได้
อืม
ป้าบุญตัก ป้าบุญตักป้าบุญตักมันตู้บน
เออ
ป้าบุญตัก
โอ้ดีใจเนาะพอตู้มาเนาะ
อ้าว บ่ ใช่ ใช่ใช่ ยังไปทางไหนไปใช้เนี่ย
โอ้
ตู้ไปใช้อันนี้เบิ่งยังน่ะ หืม เออ นี่ ภายในภายในอันนี้
ดูได้
เออ ซี่บอกตู้ในภายภาย ภายน่ะ
ห่างพ่อตัวโทรมาเลย
เออ ตู้ไปหน้าก่อนเด้อตู้สิไป
หายอย่างเมื่อนะ
ป่าเด้อนั่นจะเด้อ หือ เด้อ โอ้ มาตู้สิงุ่มก่อนเด้อพ่อมีแฮงเด้อเออ ฮะ ไปใช้ ปุยนะ โอ้ยันปุยไปนั่นนะ มานะ ฮะ ตื่นหน้าที่ไป
ละละละมาแบ่งเข่าให้พ่อเมื่อนี่เขาจงมันเครื่องหนึงอะ
มา
แล้วเอารถไถมา
เที่ยวกับมืออะไรกันเรื่องกันเบิด
เดี๋ยวเขาจังไปซี เข่ามันแบบคือมันเข่ามันบ่มีน้ำมันน้ำแข็ง
แม่งลงมาคนมึงกัน
นะกระสอบเขาก็มีอยู่
อาตี้
ปาร์ตี้
อืมอาตี้เนาะ
บาทเลยเสียบาทตี้บ่
บ่แม่น
บาทหยัง
บ่แม่นสิดอก
บาทยัง
อืม
แม่น บาทยังนี่นะ ฮะ
มาถึงนะ มันไม่ได้กินจักดีเด้
กินอยู่แต่ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อพออีนางลงมากับสีใหม่
อืมอืม
ประตูแวงไปเกลือ
อืม กินดีเด้อ
แต่
หมดง่ายเนาะ
เช็ดบาด
ง่ายอยู่เด้อ
ตามดังประตูเต้ต้อยบาด
ง่าย ง่ายเด้อ ใส่มันถูก
ฮะ
เอาแม่เด็กนะ
มาพี่มาพี่มาห่มพี่ไว้
ได้
มาพี่
โอ้ยเขาเละแท้นี่
มาไว้ ให้ประตูเผาเมื่อเลี้ยงงัวอีมีเขาได้ค่ะ
ตู้มาหาหญ้างัวกินคนเด้อ
ประตูเมื่อเลี้ยงงัวอีมีก่อนโอเคค่ะ
เห็นบ่ เออ เออตู้มาหาหญ้ากันเด้อนั่นเด้อแล้วก็ไปน้ำแม่เด้อ
เดี๋ยวเราจะขี่รถถีบเข้าไปเนาะ
เป็นไปน้ำแม่เด้อตู้มาหาหญ้า
โอเคจ้ะ โอเคบอกหนูแม่ลูก โอเคตู้จ้ะ บอกหนูแม่ บายค่ะ มาโฮมพี่ลูกมาโฮมพี่นั่นแหละ เจ้าอย่างเมื่อมดาวบ่ เฮ้ ตู้เมื่อเลี้ยงง่วยมีเฮา บ่ได้หาจังไป ได้บาทนี่บอกว่าสิเอารถไปสิขึ้นรถคันนี้แล้วบาทนี่ ว่าจะขี่รถนี่บ่ไปนะ ฮะ ฮะ บ่ดอก เบิ่งแม่เอาเสียกันพลแม่ออกก่อน มาแล้วจังไปลูกเอ้ย
ป้า ไป
เจ้
ได้
เฮ้ย
ไปเลย
ห้องพาไปหน้าบ่
ไปไปเลย
พานอนไปปลุกได้ไหม พาไปหน้าเด้อจิหรอ พาได้ไหม ห้องไหม
ไปไปอุ้ม
เออ อุ้มไปใส่ลูก ลงมาไม่โดดล่มนะฮะ แต่ไปอาบน้ำได้ปะบ่อาบบ่น้ำ บ่อาบบ่น้ำ หืม ลูกสินั่งนี่บ่ หืม โผป้าโตโผ ฮึบ ฮึบ
แม่ที่รถได้เลย
<laughs> อย่าเขย่ามันล่มนะลูก ล่มนะฮะ ล่มนะฮะ วืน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 รถอันรถจักรก็มีหากบ่ได้ขี่ไปพี่น้องไอ้หน้าเนาะเพราะว่า รถจักรมันสิครึ่งยากกว่ารถ รถอันนี้เด้รถอันนี้มันน้อยเฮาขี่ตามคันหน้านะเฮาครึ่งได้ รถจักรแบบ ครึ่งบ่แพ้มันเฮาบ่แพ้รถนะ แม่เฮาบ่แพ้รถ ไปไปค่ะ ไปป้าก่อนเด้อค่ะ ไปพาเอ้ยค่ะ ไปป้าเด้อ ไปไปอาบน้ำไป ไปอาบน้ำก่อนไป ไป ไปพอดีเออพาตื่นไป เออพานอนอยู่ไป พาตื่นก่อนไปจังไปไป รถล่มนะครึ่งมันกัน รถล่มนะ ครึ่งมันกัน บ้านอยากไปหน้าหาไผบอกแม่ก่อนแม่จะพาไปบ้านอยากไปหาไผ อยากไปหามาน้อยหรืออยากไปหาพ่อตู้ไปหาแม่ตู้หรือไปหาละบ้าว บ้านอยากไปหาไผฮะ หรืออยากไปหาไอ้นะบ้านอยากไปหาไผแฮง หาไผ บ้านอยากไป เออให้แม่นั่งนี่บ่ให้แม่นั่งนี่บ่ ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวแม่นั่งเด้อ โอเคอาบน้ำก่อนไปไปไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำไป เอาอาบอาบน้ำก็ได้จะไปให้เราบ่าวหอมแก้ม น้ำบ่อาบแล้วบ่หอมได้เรามินได้ ห้องไม่ใช่ห้องนาตี้ไว้นาตี้ไปนะ ห้องหลังๆบริเงิน ห้องหลังๆพูนอยู่อู พี่ นาตี้อยู่หรอ ไปนะ ไปหาตู้ได้ ไปหาแม่ตู้ ไปหา <laughs> คืองามแท้ เสตาบาดนะคือตาบาดคืองามแท้อ๋อ ใส่ผมบาดนะ ผมผมบาดงามแท้ อยู่ใส่หรอ ฮะ ฮะ ป้าวาสนาจะขับรถไปหน้าเองบ่บรึ้นสิ ลูกอยากไปแห้งเหรอบ่
ต้องบ้านตก
เจ้าอยากไปแห้งบ่แม่จะพาไปนี่ไปไปอาบน้ำก่อนไป อาบน้ำก่อนไปจะอาบจะไปเอาลงลงลงอึบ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 ลงเลย ลงเลยแม่ครึ่งเขารถอยู่นี่เอาลงโอเค เก่งอู้ เอาลงไหม แม่จับเขารถแม่นอยู่เลยลูกยันรถล่มเลยเอา เอาลงโอ้เก่ง ฮะ บริยอไม่สิไปทางนี้โตอีกฮะ อันใส่กล้องแม่ได้ฮะ ไปไปไป ไปแบบน้ำนะ ใส่กระตาวาดนะ อ้าเหี่ยวว่ะนะ
เนี่ยปุ้ย
ใส่กระซามเจ้านะ เอามานะแม่กระซามเจ้านะ